ตกคือ ไม้ตายตะกั่วหนักนะครับ ก็ตั้งเป็น ตัวบนครับกะไว้ประมาณ1 คืบนะครับเพื่อให้ทุ่นเราจมลง เราก็ดึงกลับมา เนี่ย นะดูได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราย้ายกันไปดีกว่า จะมาเหมือนเดิม ไปยัง ค่อยอะไรวะ ปรากฏกำลังสวย สวัสดีครับอยู่กับช่อง สนิ๊กเกอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ นะครับในสถานการณ์ที่เราอยากจะตกสปิ๋วหมายธรรมชาตินะครับอย่างเช่นหมายน้ำไหลครับเป็นแม่น้ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ มีวิธีตกนะครับง่ายๆ โดยการ ใช้รูปแบบการตกคือ ไม้ตายตะกั่วหนักนะครับ ก็ตั้งเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับแต่ใช้ตะกั่วกด โดยที่เราไม่ได้ตัดแต่งตะกั่วนะครับเหตุผลที่เราต้องตกในลักษณะนี้นะครับก็เนื่องจาก กระแสน้ำที่พัดนะครับมันจะพาทุ่นเราเอียง เอียงและจมลงไปเรื่อยๆนะครับ และหนีปลาเล็กที่อยู่บนผิวน้ำนะครับในกรณีที่เราตกหมายธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับบ่อเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยปลาเล็กมันจะเยอะกว่าแล้วมันจะเข้ากวนเหยื่อเวลาเราตกลงไปเนาะการใช้ตะกั่วหนักนี่ก็จะมีผลดีก็คือช่วยกดให้เหยื่อลงผิวลงพื้นหน้าดินเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมเหยื่อกันดีกว่า นะครับเหยื่อของนิกเนี่ย จะผสมโดยไม่ใช้ฝุ่นนะถ้าตกธรรมชาตินี่ก็จะผสมให้เละให้เหนียวเลย เนี่ย เราผสมเราสามารถนวดให้นิ่มไปได้เลยครับ เพราะเวลาลงน้ำเนี่ยอย่างที่บอกครับปลาเล็กมันกวนครับ เนี่ยถ้าเราโปรยลงไปนิดนึงหรือว่าเราหย่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวสังกวาดเข้าปลากระแห่เข้านะครับจะทำให้เราตกลำบากนั่นเอง เราจะอ่านทุ่นยากนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติแล้วน้ำไหลแบบเนี้ยสายทุ่นนี่คือตกลำบากอยู่แล้วนะครับ เนี่ยพอโยนลงไปหน่อยๆเดี๋ยวมาแป๊บเดียว นี่มาเริ่มมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่แค่โยนเหยื่อลงไปนิดเดียวนะครับเนี่ยพวกฝูงกระแห่เข้า นะครับมันก็จะทำให้เราตกยากนั่นเองนี่ปลาสังกวาดกระแห่เต็มเลย ลองโยนเข้าไปหน่อยเดียว เห็นไหม ทีนี้มาดูการเลือกตะกั่วนะครับตะกั่วที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายแบบนะครับก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้หรือแบบนี้ใช้แบบไหนก็ได้นะครับแต่นิกอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นพันแกนจะดีกว่านะครับเพราะเวลา ที่ เอ็นนะครับกับลูกหมุน มากระทบกันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขาดบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีตัวซับนะ ตะกั่วมันจะบาดนั่นเอง นะครับ ส่วนลูกหมุน ก็จะใช้เป็นลูกหมุนเล็กๆนะครับ สายหน้า ยาวอยู่ประมาณ 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ ถ้าเกิดว่าปลากิน แบบว่าทุ่นจมเร็วๆเนี่ย เราก็จะใช้สายหน้าที่ยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเจอพวก ปลากระมังที่กินละเอียดละเอียดนี่ก็จะลดสายหน้าลงนะครับ เหลือสั้นๆสักประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีตั้งทุ่นนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมใช้ทุ่นที่ body ค่อนข้างใหญ่เนาะก็จะใช้ตะกั่วที่หนัก นะครับ ตะกั่วกดทุ่นให้จมนะครับ ต้องจมนะครับ ย้ำเลยว่าต้องจมนะครับ แล้วผมจะตั้งอยู่ประมาณคอทุ่นอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้การล้างสายช่วยนะครับ ผมก็จะตกให้มันโผล่อยู่ประมาณ 4-5 ข้อสีแบบนี้นะฮะ นะครับ ในสถานการณ์น้ำไหลแบบนี้เนาะ แต่ถ้าตกไม่ได้จริงๆ ผมจะเลื่อน stopper ตัวบนครับ กะไว้ประมาณ 1 คืบนะครับ เพื่อให้เวลาน้ำไหลลงไปเนี่ย มันจะกดทุ่นเราไปเรื่อยๆ แล้วเราล้างปุ๊บทุ่นมันจะอยู่ในระดับที่เราตั้งไว้นะครับ ผมเคยแนะนำน้องคนหนึ่งนะครับ ให้ตกสปิวน้ำไหลนะครับ แต่ปรากฏว่าน้องเขาตั้งค่อนข้างลำบากเนาะผมก็เลยแนะนำให้ ตกเป็นตุ้งติ้งจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดอยากได้ปลาอยากเห็นผลนะครับ แนะนำให้กด ตกแบบตุ้งติ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจ้องทุ่นหรือว่าอยากสนุกกับการจ้องทุ่นนะ แนะนำให้ตกสปิวครับ เดี๋ยว เรามาตกกันเลยดีกว่า นะครับ ทีนี้เวลาหาหมายนะครับ วิธีสังเกตหมายก็คือเราจะมองดูหมายครับ อย่างนิกนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นร่มก็จริง แต่มันเป็นคอขวด แบบนี้น้ำมันจะไหลแรงนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะตกได้ นะครับ เราก็ต้องมาหาหมายตรงที่ว่าน้ำมันไหลเบาๆนะครับ ถ้าเราอยากจะตกไกลเราต้องหาหมายที่น้ำวนนะครับ ที่มันเป็นน้ำวนนะครับ เราจะสามารถหย่อนระยะออกไปได้ไกลนะครับ ซึ่ง ผมจะตกให้ดูในบริเวณนี้แล้วกันเนาะ มันก็จะน้ำมันก็จะแรงหน่อยเอื่อยหน่อยแล้วก็ฝูงปลาเล็กมันกวนขยะก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนที่เป็นน้ำไหลแล้วเป็นหมายดีๆแบบนี้ได้นะ ก็เลยมาทำคลิปตรงนี้นะครับเผื่อนะที่อยากจะมาตกสปิวที่สะพานปรีดีเนาะ แต่นี่ก็จะลองไล่ระดับดู ตรงไหนตกได้ก็ตกตรงนั้น นะครับ ถ้าถอยไปแล้วน้ำมันไหลแรงจนพัดทุ่นเราจมเสร็จ เราก็ดึงกลับมา ให้ทุ่นเรามันตั้งให้ได้ หาระดับจนกว่าเราจะตั้งทุ่นได้นะ ตอนนี้ผมเจอแล้วแต่ว่าทุ่นมันไม่โผล่ น้ำค่อนข้างเบาตรงนี้ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาตกน้ำไหลหรือหมายแม่น้ำแบบนี้ก็จะมีเรือวิ่งอยู่ตลอดนะ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคต่อการอ่านทุ่นนะครับ เวลาน้ำมันโยกขึ้นโยกลงเนี่ยทุ่นมันจะแบบเหมือนข้อมันโผล่ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจในการวัดปลานะครับ เนี่ย กระมัง เดี๋ยวจะลองย้ายไป ที่ท้ายนู่นดูนะครับ เห็นน้ำมันค่อนข้างนิ่งหน่อยแต่ว่ามันก็จะเป็นแดดหน่อยนะครับ ก็เผื่อว่าจะซูมอาการทุ่นให้น้าๆดูได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราย้ายกันไปดีกว่า นั่งติดน้ำไปหน่อย มันก็เลยค่อยลำบาก แล้วมันเป็นปูนฮะ มันไม่สามารถ วางสแตนได้ กำลังเหมือนเดิมฮะ สร้อยสร้อย ติดอะไรวะ อะไรไม่รู้ฮะนะ ติดซักเกอร์แน่ๆ โอ้ยปรากฏ กดเหลือง เนี่ยติดตอมาด้วย เห็นไหม สายสวยเลย ตอนแรกนึกว่าซักเกอร์เล่นซะแล้ว นี่ครับ สายปรากฏกำลังสวย ก็จบกันไปนะครับสำหรับตกสปิ๋วน้ำไหลนะครับ ก็ไม่ได้มีอาการทุ่นให้น้าๆดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี้จะพยายามซูมทุ่นให้ดูนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างฮะน้ำเดินด้วยผักกวนด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะซูมทุ่นให้กับน้าๆดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นผลงานนะฮะพอตกได้เล่นสนุกๆนะครับ ก็ก่อนจากกันไป ก็รบกวนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่อง สนิ๊กเกอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี้จะไปที่ไหนต่อหรือว่าจะแนะนำวิธีตกแบบไหนก็รอรับชมครับนะครับ สวัสดีครับ พอได้สนุกสนุกฮะหมายแม่น้ำ นี่ไม่ได้เอาคันตกเทโพมาครับ งั้นนะคงจะแบบมีโท